ก่อนอาแปะจะไปเที่ยว เอดินขอพาอาแปะไปดูงานแสดงโรงเรียนของเอดินก่อนเลย ว่าอลังการงานสร้างขนาดไหนไปดูกันเลย
คิดฮอดเดอีสานคิดฮอดดอกจานทุ่ง
ตัดให้ดูกันบางส่วนนะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ จากนั้นพวกเราก็ไปต่อกันที่อาทีนาแกลมปิ้ง เขาใหญ่ ที่นี่อากาศเย็นสบาย มีบ้านโดม เป็นหลังๆกว้างขวางอยู่ทีเดียว อากงอาม่าเดินเล่นกันเพลินไปเลย นอกจากนี้ยังมีโซนสนามเด็กเล่น และก็โซนเดินออกกำลังกายชมธรรมชาติ สามารถขี่จักรยานของโรงแรมได้ฟรีด้วย
เดินเดินดีๆนะ
สบายนะฟ้า
วันนี้เดินเยอะที่สุดใช่ไหมเออ
อะไรนะฟ้า เดินเยอะดีแล้วฟ้า
อ่ะขี่ไปเลย
ดีแล้วอ้อ
ออกกำลัง
ขี่ไปเลยไปเร็วไป
อ่ะไว้ตั้ม
ไปกินข้าวกันเลย
เปิดยังไง
ยัง
แปดโมงอะเห็น
นี่จะแปดโมงแล้ว
เห็นมีคนเข้าไปบ้างแล้วนะ ป้ามาร้อนเก๋ไหม เดิน
หรือขี่ดีๆดิ
เอาทีนี้นะคะตั้งผู้เนี่ยเออ
เดี๋ยวตามพวกเราไปทานอาหารเช้ากันดีกว่า
Life kind of action, we're on a roll. Vlogging our life, showing heart and soul. All in every take the stage.
โอ้โหใบไม้เต็มเลย
On YouTube, we're all the rage. With every click, a new surprise. From daily chores to midnight skies. Watch us living dream by dream. Life online is more than it seems.
อ่าได้เล่นยัง โอ้โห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 
With every click, a new surprise.
โอ้โห
From daily chores To midnight skies. Watch us living dream by dream. Life online is more than it seems. Are we ever dive into joy? Every moment captured, no decoy. Come along, join the ride. In this vlog, we take pride. Editing late into the night. Perfect shots, we get it right. Memories.
เรื่องเนี้ยอาจารย์เขาบอกให้ใช้วิจารณญาณในการฟัง <laughs> ใช้จักรยาน
ออกจากโรงแรมพวกเราก็ขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไปชมธรรมชาติด้านบนกัน ที่อยู่สูงจากพื้นดิน สี่พัน กว่าฟุต อากาศด้านบนดีสุดไปเลย ลมพัดเย็นสบาย ดูพวกเราใส่เสื้อกันหนาวไปด้วย แต่แปะบอกว่ากำลังดีเลย
ไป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 ถอยเข้ามาหน่อยไหมคะเอาแบบทางนี้ก็ได้ นั่งอยู่ตรงเนี้ยก็ได้
ดูท่าทางอาแปะจะชอบ เดินถ่ายรูปธรรมชาติกับอากงอาม่าเต็มไปหมดเลย เพื่อเราไปต่อกันที่ผาตอมใจ ที่นี่เป็นสถานีเรดาร์สูงจากระดับพื้นดิน สี่พันสองร้อย กว่าฟุต ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของภาคกลางแล้ว
ตอนนี้เรากำลังมาที่ไหนลูก มาที่ไหนครับลูก ผาอะไร
ใจเย่
ตอมใจหรือเดียวดาย ตอมใช่ไหมตอม
และคนที่มาเที่ยวที่นี่ต้องไม่พลาดอาหารสดพิเศษนั่นก็คือ ข้าวไข่เจียวผาตอมใจนั่นเอง อาหารหลักสิบแต่รีวิวหลักล้าน
เฮ้ยลิ้นจี่ลิ้นจี่
Signature เลย
เปิดเตาไว้ป่ะ
พอกินอาหารกันเสร็จ ก็พาไปเดินออกกำลังกายกันสักหน่อย พวกเราก็จะพาอาแปะไปที่เส้นทางธรรมชาติน้ำตกเหวนรก อาจจะดูน่ากลัวไปหน่อย แต่ด้านในไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
จะโล่งขึ้นไหม
แต่ว่าใสมากเลยนะ
ใส่เนาะ
ถ้าประเทศไทยมีป่าแบบนี้เยอะๆก็ดีนะ
เกาะอะไรครับ
เกาะที่เขานับเป็นประเทศอะ
มีเยอะมาก เช่นหมู่เกาะติมอร์
เจแปนเนี่ยเหรอ
Japan Japan ก็เป็นหมู่เกาะ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์เนี่ย
แต่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย รัสเซียนี่ไม่น่าใช่เกาะเนาะ
เฮ้ยอันนั้นรังผึ้งยักษ์เหรอเนี่ยบนหัวแน่เลย
What?
ข้างหลัง รังผึ้งยักษ์
ไอ้เหี้ย
ไหนอะ
นี่หนังพึ่งป่ะ
นี่
วอป
อ๋อป่าไม้โอเคมั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ถูกแล้ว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 
เออรังผึ้งยักษ์
รังต่อหรือรังผึ้งลูก
อาจจะเป็น ต่อเออ พึ่งอาจจะไม่ใช่อย่างนี้
เอาไปไหน
ต่อค่ะ
จะมีจุดสกัดเฝ้าระวังช้างป่าเป็นระยะระยะ เพื่อป้องกันอันตรายไม่ให้ช้างตกลงไปด้วย
ตรงนี้ อยู่ตรงนู้น
โอ้โหสายตาดีมาก
แล้วก็ไม่เกเล่น ไม่เห็นมันบินมาไง แล้วก็เห็นผีเสื้อตัวมันนี้อยู่
อ๋อ โอ้โห
อยู่แถวนู้นเนี่ยตรงเนี้ยไม่รู้ว่าใช่ผีเสื้อเปล่าแต่ว่ามันตัวใหญ่อยู่นะ
ใช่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 บินอยู่ เอ็นก็ถูกแล้วไง
มันก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ชอบนอน
ก็ไหว
ฮะ
ลองดูว่าเอลินไหวหรือเปล่าเอลินไหวอากงก็ไหวใช่ไหม อันนี้คือ indicator ถ้าเอลินไหวทุกคนก็จะไหว
ใช่
อ่ะ นี่คือ indicator
เรียบร้อย
ปวดขา
การจริงนะ
โอ้ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วลูก
อันนี้น้ำตกนี่ภูเขา
ทางเดินไปน้ำตกค่อนข้างไกลและชันมาก หากเพื่อนๆเดินทางมาต้องระวังหน่อยนะ เอรินเดินจนเมื่อยไปหมดเลย เฮ้ย ผีเสื้อ
แต่ผีเสื้อไม่เจออะไรเลย เจอนกด้วยหนึ่งตัว
อ๋อมีเรื่อย
มีอีก ไปลูก
แต่อย่างน้อยมันก็ไม่
อยู่ตรงนี้เหรอระวังนะ
เนาะ
อ้อยเหรอ
ไผ่เหรอ
มันจะกินได้แหละ
โอ้โห ขากลับก่อนคิดยังไงก่อน
ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้น
นี่ไงเข้าสู่ทางชันแล้ว ไปลูกสาว
ไปเก็บ
ค่อยๆเดินลูกอาบินมองมองทางลูก
ๆหักอ่ะ อันนี้หักนะบอกก่อนนะ
เดี๋ยว ป้า
อันเนี้ย ไม่
ใบใหญ่จังเลยป้า
เอริน อ่าเอริน
ว่า
อาแปบอกอาแปบอกมีมีพื้นอันนึงมันสั่นนะอ่าเอรินค่อยๆไปลูก
ความชัน
เอรินจับไว้ข้างหนึ่งลูก
พื้นไหนสั่น
ความชันแบบใด
จับจับไว้ข้างหนึ่งลูก
พื้นนี้สั่น
เออ
เตี้ยไป ก็มันอะไรลงไปได้นี่สไลด์
ความชันระดับใด
ขากลับไม่สนุกแน่ เขาเขาโอเคไหม
เป็นไงล่ะ
ตอนนี้อาม่าตอนนี้อาม่าคือคนที่ฉลาดที่สุดในบ้าน
เอามาบอกคิดถูก
แค่ ช้างล่วงแล้วช้างตายสุดยอด
จริงๆเกิดทุกปีอ่ะที่เกิดทุกปี
เกิดทุกทีคือเลยช้างล่วงเลย
เอรินจับดีๆนะลูก
เฮ้ย
หนอนมัน
พวกเรามากันช่วงหน้าหนาว
พลิกตัว
น้ำค่อนข้างน้อย แต่เท่าที่ดูหากเป็นช่วงที่น้ำไหลหลาก คงจะแรงน่าดูเลยทีเดียว
ตอนนี้เอรินกำลังจะพาเพื่อนๆกลับนะ
อยากเล่นคุก
เอรินเขาเก่งมากเลยเขากำลังจะเดินขึ้น
ตกปกติอ่ะมันจะแรงแบบแรงมากเลยเหรอคุณ
อ่า
ตรงเนี้ย
เห็นเขาเล่ากันว่ามีช้างตกลงไปตายหลายเชือกเลยนะ
เป็นไงบอกเพื่อนๆสิ <laughs> บอกบอกเพื่อนๆเร็ว
ไม่อยากไปพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติมากกว่า เดี๋ยวไปดูแมลง
อุ้ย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 
ป้าอยากไปพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติเอ้ย
โอ้โห
พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติกับพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ
ถ้าสมมติเจอเสืออย่างเงี้ยเอลิจะส่งเสียงดังหรือจะส่งเสียงเบา
จะเดินไปหามันแล้วก็ยิงเอ้ยก็ไม่ใช่ก็จับ
จับ
แอนได้เสือ
กิจกรรมต่อไปที่พวกเราจะพาอาแปะมาดูก็คือ งานเข้าค่ายลูกเสือของเอลินนั่นเอง
ไทยใครล้านใครรุก ดาวแดงไทย
ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ ประเดี๋ยวก็แก่เกินกลาง เมื่อเดินเกินตาเกินกลาง ใครจะมาเมียบอง
เรียนนั่ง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 ที่อย่าดังมา นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพสวัสดีค่ะ ครูขาสองคะแนนหนูจะได้เต็มแล้วเนี่ย ครูว่าหนูต้องมีความรอบคอบมากกว่านี้แต่ครั้งหน้าหนูมีสิทธิ์ได้เต็มนะคะ
เอลินอยากให้อาแปะรู้ว่า ค่ายลูกเสือสมัยนี้กับสมัยอาแปะมันแตกต่างกันยังไง
เรากำลังจะเดิน
ชักจะอยากรู้แล้วสิ
รับอาน้องกลับบ้าน
ไปไปรับเฉลยกัน
เอามาก่อนมาเลยดี สวัสดีคุณครูยังสวัสดีคุณครูยังโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุปกรณ์ครบไหมลูก
ทำไมเละอย่างงี้วะเนี่ย อะไรคือ
อุ้ยระวังผม มา ทางนี้ค่ะ
แต่มาไหมอ่ะ
มามาทุกคนมาหมดเลย เป็นไงสนุกไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมโอ้ยเมื่อคืน ทุกคนรอเอลินหมดเลยสวัสดีคุณครูด้วยค่ะ สวัสดีครับขอบคุณครับ เป็นไงเป็นไง โอ้ยทุกคนรอเอลิน
ไปเข้าไปอยู่อีกรอบอ่ะ
เขาอยู่ที่ไหน
ไปไม่ไปเดินดูไดโนเสาร์
โอ้โห
ฟ้าเดินทางไกลไดโนเสาร์อาจารย์เขาให้หาไดโนเสาร์ไงแล้วคือขึ้นข้ามไปก็ได้เดินต้องเดินสองรอบ นะ
คนที่ไหนอ่ะ
เออ
ทำไม
ต้องมีขนมเปล่ามีขนมโบยติดตัวเปล่า
อาแปะมาช่วงนี้กำลังดีเลย เอลินมีกิจกรรมมากมาย รออาแปะมาให้กำลังใจ ใช่แล้ว เอลินกำลังจะพาอาแปะไปที่การสอบเข้าม หนึ่งโรงเรียนสาธิตประสานมิตรนั่นเอง เอลินตื่นเต้นกับการสอบมาก
นี่โรงเรียนอะน้อง
โรงเรียนลินบ้า
ดู
ๆ ตอนนี้คนก็เยอะมากๆด้วย
รู้สึกยังไงบ้างครับเอลินเก็บดีๆทีลูกเดี๋ยวมันหาย เก็บเก็บไว้เดี๋ยวมันหายลูก เป็นไงบรรยากาศ
เรากลับมาวันศุกร์
ได้อาแปะมาเป็นกำลังใจ น่าจะทำให้เอลินได้คะแนนเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย
บรรยากาศเป็นไง
ไทยกับไทยกับเอ่อ บิ๊กฟุต บิ๊กฟุต
<laughs>
ดูอาเฮียสิ เป็นห่วงเอลินให้กำลังใจตลอดทาง อย่างนี้จะสอบไม่ติดได้ยังไง
ค่ะหนูเดินมาหาอาจารย์ทางนี้ลูก มาเร็วประตูทางเข้าทางนี้มาหาอาจารย์ เราก็เลยเข้ามาได้เลย
ที่จะเริ่มสอบแล้วนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ระหว่างเอรินสอบ พวกเราก็จะพาอาแปะไปที่พิพิธภัณฑ์กรุงเทพ ที่นี่จัดงานแสดงศิลปะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามเทศกาล สามารถให้บุคคลภายนอก บุคคลทั่วไปเข้าชมงานศิลปะได้ฟรีเลย อาแปะน่าจะชอบ
กูก็ไม่รู้เรื่องใช่ปะแต่พอพอได้ที่สุด
พวกเราเดินที่นี่อยู่หลายชั่วโมงแล้ว ชักเริ่มจะหิวแล้วสิ ไปกินบุฟเฟ่ต์กันดีกว่า เดินต่อที่สยามนิดๆหน่อย อาแปะ ก็คงจะต้องกลับอเมริกาแล้ว พวกเราคงคิดถึงอาแปะแย่เลย ไว้เจอกันใหม่นะอาแปะ บ๊ายบาย
บายบายอาแปะเดินทางปลอดภัยนะคะ